มาพี่น้องครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ พริก เขาเรียกว่าพริกปลากลับปลาพี่น้องครับ หลังจากที่เราตากมื้อเช้าแล้วนะครับ ประมาณ อันนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ เป็นเวลาเที่ยง เราสิมาเนี่ยจั่งซี้ครับ เราสิมาขยำให้มันออกกันอย่างนี้ ออกแบบนี้ เพราะว่าเราตากไปมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ๆ มาเบิ่ง เนี่ย นี่เด้อ มันสิติดกันจั่งซี้ มันสิติดกันจั่งซี้ ทำไมไม่ มันสิติดกันจั่งซี้เห็นบ่ เนี่ย เราต้องต้อมเข้ามา ติดเห็นเบิดบ่เนี่ย ต้อง เนี่ย มันติด มันสิเป็นแผ่นนะครับ เราต้องมาขยี้ เนี่ย ขยี้ขยำจักหน่อยนะครับผม เนี่ย ให้มันเป็นตัวของตัวเองอะนะ มันก็สิจั่งซี้ เนี่ย นี่ครับ พริกก็สิประมาณนี้นะพี่น้องครับ เราตากมื้อเช้า บัดนี้เราขยี้ออกจากกันจั่งซี้แล้วนะครับ โอ้ บางอันก็ ขีดตกไปทางพุ้นเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องครับ หลังจากที่เราขยี้จั่งซี้แล้ว เราสิเก็บเนี่ยประมาณ ถ้าแดดดีๆ เหมือนวันนี้เนาะ ก็จะประมาณ 4 โมงเย็นเราก็เก็บได้แล้วเด้ 4 โมง 5 โมงนี่ล่ะ 3-4 โมงนี่พี่น้องครับ แดดบดๆ จักหน่อยเราก็เก็บได้ละ เพราะว่านี่มันหมาดล่ะ เนี่ยอีกจักหน่อยจะแห้งแล้ว นี่เดี๋ยว นี่ก็จะประมาณนี้ ให้ดูใกล้ๆ กล้อง นี่ ยังบ่ทันได้แห้งดีนะครับ มันหมาดนะครับ ใครที่สนใจนะครับผม จะเม้น หรือว่าเข้าไปในเพจ Facebook นะครับผม รัตน์ ปราสาทศิลป์ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบเด้อพี่น้องครับ เนี่ย คันในเพจก็สิตอบไวแหน่พี่น้องครับ นะครับ เพราะว่ามีแอดมินรอตอบนะครับผม แต่ในของ Facebook ส่วนตัวผมก็ ผมบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งนะ ผู้ใดส่งแชทมาก็บ่ได้เบิ่งนะครับ อีกหนึ่งอาชีพของผมนะครับ อาชีพเฮ็ดอยู่เรือนเจ้าของพี่น้องครับ ทำกับครอบครัวนะครับ ก็คือ บอกพี่น้องไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็รับปลาเขามานะครับ วันละ 40-50 กิโลนะครับ มาตากแห้งนี่ได้บ่จักโลเลยพี่น้อง 50 โลนี่สิได้อยู่ประมาณ 10 โลเนาะ
แย่ออกอีกแน่ เออ
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวก็ร้อนอยู่เด้อ แต่ว่าเป็นหยังบ่ใส่ว่าติ มันใช้เวลาหน่อยเดียวครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ขอให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนนะครับผม เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปนะก็คือขั้นตอนการตากเนาะ การตาก จังหวะล้าง จังหวะหยังผมก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ถ่ายเบิ่งละนะครับ รสชาติจืดเด้อพี่น้อง รสชาติจืดเด้อ แล้วก็ตอนเราตากนี่บ่ได้ใส่หยังเนี่ย ล้างให้สะอาดเฉยๆนะ
อยู่ไป
เอาไป ประกอบอาหารเนี่ยคือเอาไปทอด เอาไปเฮ็ดปลาสามรสนะครับ ได้เลยนะครับ แคลเซียมสูงนะครับผม แคลเซียมสูง หลายคนว่านะอยู่บ้านนะติ นี่แหละครับ อีกหนึ่งอาชีพของผมนะครับ ใครที่สนใจอยากสนับสนุนพี่น้องครับ เม่นนะครับ รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ด้วย ได้เบิดเลยพี่น้องครับ สตรีมีครรภ์ก็ได้นะ โอเค มาแฝงกันครับ ตอนนี้เขาเฮ็ดละ
แย่อีก บางๆ
ถ้าบ่พลิกเป็นหยังบ่ มันก็จะติดกันนะ แต่มันแห้งกว่าเนี่ย แต่มันแห้งกว่านี้มันก็ติดกันได้อพี่น้องครับ มันสิบ่ออกเลยเด้อ แต่มันแห้งกว่านี้แล้ว อันนี้คือมันยังบ่ทันแห้งดีเด้อ มัน เนี่ย มันหมาดเลย ปลาสวยมากพี่น้องครับ สั่งเลยเด้อ ใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ เป็นปลาแก้ว ปลาซิวแก้วนะครับ จากเขื่อนสิรินธรนะครับผม ทักมาทางเพจก็ได้ครับผมแอดมินรอตอบนะครับผู้ใดสนใจ สอบถามราคาเข้ามาได้ ปลาของเฮาที่ส่งให้ลูกค้าเด้อพี่น้องครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ย พร้อมส่งพรุ่งนี้นะครับก็คือมีเจ้าของแล้วนะครับผม นะครับเพราะว่า ปลาเฮาสิตากมื้อนี้ส่งให้ลูกค้ามื้ออื่นนะครับ โอ้ยอิหยังเนาะ
เหงื่อย่อยใส่ปลาได้น่ะ
จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าอย่างว่าเตี้ย ปลาจะได้ใหม่นะครับ ออกจากร้านเข้าไปเนี่ยคือใหม่นะครับส่งให้ฟรีส่งฟรีด้วยพี่น้องทั่วประเทศ ราคาลองแชทเข้ามาครับ เดี๋ยวมีแอดมินแจ้งไปนะครับ รับรองว่า ถือกว่าทุกหม่องทุกบ่อนแน่นอนนะครับผม ก็คือเป็นหยังยังบ่บอกเลยนะครับผมราคา บอกเลยบ่ได้เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวร้านอื่นก็สิขิงใส่นะ นี่ขั้นตอนเป็นขั้นตอนอยู่ ขั้นตอนระหว่างกลางเนาะ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราเก็บเนาะ อันนี้เรา ระหว่างกลาง โอ้ปลางาม นะครับสั่ง กระจ้องไว้มือนึงพี่น้องครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ เอาพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย